ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ตัดไม้ให้ท่อนเล็กๆลงนะครับ ซึ่งอ้ายนึกท่านนี้นะครับ ท่านนี้ก็จะนำไปทำฟืนที่บ้านนะครับ เอาไปหมดเลย ก็ดีไม่ต้องมาขโยมหรือคนมาช่วยงานวัดก็ไม่ต้องมาขนไปเอง เดี๋ยวอ้ายนึกเอาไป อันนี้เป็นไม้มะขามกับไม้ต้นไทรครับผม เดี๋ยวผมพานี่นี่น้ำตกที่ผมมาทำกับพี่ชาย มีตุ๊ก่อแล้วก็มีเด็กๆแถวหมู่บ้านมาช่วยกันทำนะครับ ก็เออมีบางส่วนหล่นมาหวังว่าปลาจะรอดนะ แต่มันไวนะ ไม่แน่ใจมีโดนตัวไหนโดนโดนไม้ทับบ้างหรือเปล่า ตอนนี้ก็สบายใจและปลอดภัยเป็นพุ่มเล็กๆ เริ่มต้นจากมีลำต้นไม้หล่นตรงนี้ แต่ผมก็มีเซนส์นะ ผม Richok นะครับ มีเซนส์ว่ามันจะหล่นนะ แล้วก็มีคนหนึ่งเขาตอนนั้นที่วัดมาตัดต้นไม้นะ เขาก็บอกว่าไอ้ตรงเนี้ยนะ ผมก็ถามมันจะหล่นไหม เขาบอกมันมันมันเหมือนโดนปลวกกินแล้วมันแห้ง มันแห้งละ ให้ระวังนะ ถ้าได้ยินเสียงไม้รั่นก็ให้ออกไปเลย อย่าอยู่วิ่งหนีให้ไกลที่สุดทำฟืนหมดเลยเนาะ ขายดี ไฟติดดี มะขาม รสชาติปานกลางไอ้นึกนี่ในหมู่บ้านก็เป็นคนทำฟืนขายนะครับ เป็นอาชีพหนึ่งของไอ้นึกนะ นอกจากมีสวนลำไยแล้วนะ ไม้อ่าฟืนจากไม้มะขามนี่ดี ติดไฟดี ก็ชาวบ้านก็มาช่วยๆกันนะครับ ต้นนี้สูงเท่าตึกสี่ชั้นผมถามอาอา คุณป๋องอายุห้าสิบ เขาบอกว่าเป็นเป็นคนอำเภอพร้าวนะเขาบอกว่า ถามถามอีกคนหนึ่งเลยชื่ออะไรที่เขามาช่วยๆเขาบอกว่าปกติเนี่ย ถ้าทั่วไปเนี่ยค่าจ้างตัดอย่างเงี้ยประมาณห้าพันแต่ในนี้เหมือนมาช่วยงานบุญก็คิด สองพันห้าร้อย นะครับผม อันนี้ที่วัดบ้านเป้านะครับตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เอ้ยไม่ใช่วัดบ้านเป้าวัดป่าตึงงามผมพูดผิดขออภัยวัดป่าตึงงาม ถ้าวัดบ้านเป้าจะอยู่เลยไปหน่อยประมาณสัก อ่าน่าจะสองกิโล เนี่ยเหลือเหลือกิ่งนี้เหลือกิ่งนี้